สวัสดีครับ สุมลูกหลานแม่ยโมนำโชคครับ สุมลูกหลานแม่นำโชค ส่องน้อยๆครับ วันนี้วันพระครับ วันนี้วันพระที่มาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภเด้อวันนี้ วันนี้วันจันทร์ที่สิบสามก็ ขอให้ได้ตำลาว ตามเลยตำไทยเด้อสาธุสาธุ สาธุเด้อ ขอโชคขอลาภจุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่เนาะ สาธุสาธุเด้อ พระเทวาทั้งหลาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระมหากษัตริย์ทุกองค์องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทาน พวกเทวดาฟ้าดิน สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ลูกมาจุดธูป เสี่ยงทายขอโชคขอลาภเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคลาภ วันนี้ขอโชคขอลาภขอเลข ตำลาวนะ ขอตำลาวนะครับ ขอตำลาวแล้วก็ ขอตำไทยเด้อ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง รัฐบาลไทยเด้อ เหยียบใส่อยู่ใส่สุกใส่เด้อ ตำลาวครับตำลาว ตำไทยของ ขอตำไทยของวันที่สิบเจ็ดเด้อ สาธุสาธุ จุดธูป เสี่ยงทายขอโชคขอลาภครับ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดครับพี่น้องเออ โมทนาสาธุแล้วครับเด้อ ให้โชคให้ลาภเด้อ ให้โชคให้ลาภ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็มารับชมก็ ให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อให้โชคได้ลาภเอาไว้เบิ่งมาเป็นแนวทางนะครับเด้อ เอาไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเขาเจ้าครับ เปรียบเทียบช่องใหญ่เขาเจ้าเด้อครับเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆแต่ไปเป็นแนวทางครับ ชอบก็จัด บ่ชอบก็จัด สาธุสาธุ แนวทางการเสี่ยงโชคครับ เอา ตำลาวตำไทยแบบนะครับเนาะ สาธุเด้อขอของเป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดเด้อ สาธุสาธุ ให้โชคได้ลาภนะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้เป็นแนวทาง เปรียบเทียบกับช่องใหญ่ก็เจ้าครับ เพื่อมันได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะไป จับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับพี่น้อง ไปหาจับไป หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับหาเทียมันได้รางวัลใหญ่ แปดครับตัวแรก แปดแล้วก็หกนะตัวต่อมานี่หก สาธุสาธุ สาธุเด้อโชคให้ลาภได้มาเด้อ แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ท่านได้โชคได้มาโชคลาภ ปีใหม่ครับ นี่อยู่นั่ง ปีแรกของ เดือนแรกของปีอยู่นี่ครับเนี่ยเนาะนี่แหละให้โชคให้ลาภทุกคน สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะครับเด้อ วันที่สิบหกเป็นวันกู้ครับ อืมตัวสองมาแล้วครับพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุเด้อพี่น้องเด้อเทวดาฟ้าดินเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนนี่แหละให้โชคให้ลาภ โชคลาภในทอน เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ แนวทางการเสี่ยงโชคครับที่มันโชคมันหมานเนาะพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อ วันนี้วันจันทร์ที่สิบสามตำลาวได้พี่น้อง ให้เป็นแนวทางครับ โศกโศกโศกมันมา โอ้พี่น้อง แปดหก ตาลุ้นอีกตัวหนึ่งครับตาลุ้นอีกตัวหนึ่ง ตาลุ้นอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตาลุ้นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ ลุ้นอีกตัวหนึ่งเด้อ สาธุสาธุ ลุ้นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ มื้อนี้วันจันทร์ที่สิบสามเนาะ เป็นวันพระครับมื้อนี้ เป็นอย่างน้อย สาธุสาธุเด้อ สิบเจ็ดมกราคมสอง ห้าหกแปดเด้อตำ รัฐบาลไทยเด้อสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง อยู่ใส่สุขใส่เหยียบใส่ในท้อ ให้ได้โชคได้ลาภ ไม่ไม่ สาธุครับให้โชคให้มาเนี่ยเถอะ เอาพี่น้อง เอ้า เลขเลี่ยงเหรอครับพี่น้องนี่ บ่ เป็นเจ็ดเหรอครับเจ็ดหกแปดบ่ ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ถูกโศกมันมันถูกโศกมันมัน ถูกมันนะครับ ซุ่มลูกหลานแม่ยะโมนำโชคครับซองน้อยๆเข้าไปไปเบิ่งแนวทางกับซองใหญ่ก็เจ้าแล้วครับ ให้โชคมันเสียงสูงโชคมันหมาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค พี่น้อง พี่น้องพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ชัดปะพี่น้องบ้าน เจ็ด หกแปดแม่เลยงามอย่างนี้เนาะ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ จับจองลอตเตอรี่ไปเพื่อให้โชคเพื่อได้รางวัลใหญ่ เจ็ดหกแปด เจ็ด เก้าแปดอ่า ครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับ พกโชค โชคหมานนะครับโชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยถูกคนนะครับเด้อ อายุดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ